รู้หรือไม่คุณมามิน่ะตายไปทั้งๆที่ยังไม่ได้รู้ความจริงอะไรเลยนะคะ คือคนที่รู้จักตัวละคร tomoemami มานะคะ คือไม่ว่ายังไงก็ต้องตกหลุมรักความเป็นผู้ใหญ่แล้วก็ความน่ารักของคุณมามินะคะ แต่ว่ามันมีอยู่ครั้งหนึ่งตอนที่เราเองนะคะ อันนี้อาจจะเป็นกรณีเราคนเดียวก็ได้นะ ว่าตอนที่คุณมามิเสียชีวิตไปแล้วเนี่ย แล้วเราที่เป็นคนดูเนี่ยมารู้ความจริงในตอนที่ 7 ว่าอ้าวจริงๆแล้วการทำพันธสัญญาเนี่ยมันไม่ได้เหมือนกับที่เราคิดไว้นะ มันก็เลยแอบคิดเหมือนกันว่าอ้าวแล้วแบบนี้คุณมามิก็ตายไปทั้งๆที่ไม่รู้ความจริงอะไรเลยนะสิ แวบแรกอะเราแอบคิดด้วยว่าเอ๊ะหรือคุณมามิเนี่ยร่วมมือกับคิวเบเพื่อตั้งใจที่จะหาคนมาเข้าร่วม เป็นพวกเยอะๆเพื่อที่จะให้คิวเบทำพันธสัญญาหรือเปล่า แต่ความจริงมันไม่ใช่นะคะ การที่คุณมามิตั้งใจหาสาวน้อยเวทมนต์ขนาดนั้นน่ะ สาเหตุจริงๆที่เราทราบจาก Different Story ก็คือคุณมามิเนี่ยอยากมีเพื่อน อยากสนิทกับทุกคนนะคะ แต่ว่าสถานการณ์อะไรหลายๆอย่างเนี่ยก็อย่างที่เรารู้กันว่าไซยากะกับเคียวโกะเนี่ยไม่ว่าจะไทม์ไลน์ไหนๆเขาก็จะทะเลาะกันอยู่เสมอนะคะ ในตอนที่ 11 ของ Different Story นะคะ ถ้าใครอยากฟังก็ให้กลับมาดูที่ช่องเราได้นะคะ เราทำสรุปไว้แล้ว คือสถานการณ์มันย่ำแย่มาก แล้วคือไซยากะเนี่ยกลายเป็นแม่มด คุณมามิเนี่ยเขาคิดจะตายพร้อมไซยากะ เพราะว่าไซยากะเป็นรุ่นน้องที่เขารักมากที่สุดแล้วตอนนั้น เพราะว่าเคียวโกะเนี่ยเขาเลือกที่จะไปอยู่ฝั่งโฮมุระ ซึ่งคุณมามิไม่ไว้ใจโฮมุระเนาะ โฮมุระเนี่ยเลยไปบอกเคียวโกะให้เคียวโกะไปตามคุณมามิทีว่า เอ้ยมา tomoemami เนี่ยสติไม่ค่อยโอเคแล้ว ต้องให้รุ่นน้องที่เคยรู้จักนิสัยอะไปตามจะดีกว่า ถ้าโฮมุระไปเองเนี่ย tomoemami ไม่เคยฟังอยู่แล้ว ก็เลยให้เคียวโกะไปแทน พอไปถึงจริงๆเนี่ยกลายเป็นว่าคุณมามิกับเคียวโกะเนี่ยสู้กันนะคะ สู้กันอย่างแรงมาก จนตอนนี้มามิแบบเตรียมจะกลายเป็นแม่มดและโซเจมดำปีมากแล้ว เคียวโกะรับปากสัญญากับมามินะคะว่าจะช่วยไซยากะที่เป็นแม่มดเนี่ยให้กลับมาเป็นคนให้ได้ แล้วเคียวโกะก็หายไปเลยค่ะ คุณมามิสถานการณ์ตอนนี้คือกลับมาที่ห้องแล้วก็งงมากว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมฉันจำอะไรไม่ได้เลย คิวเบที่เห็นทุกอย่างนะคะ ก็เลยบอกกับมามิไปว่า สาเหตุที่มามิรอดเนี่ยก็เพราะว่าเคียวโกะเนี่ยไปฆ่าไซยากะร่างแม่มดนะคะ แล้วก็เอา Grief Seed อันนั้นน่ะให้คุณมามิ แล้วคือคุณมามิไม่โอเคมากๆนะ แต่ดีว่าโฮมุระนั่งอยู่ด้วย คุณมามินะคะ ก็เลยชักปืนออกมาแล้วก็จ่อไปที่คิวเบพร้อมกับบอกว่าทำไมถึงมาทำเหมือนชีวิตพวกเราเป็นของเล่นแบบนี้ด้วย คิวเบนะคะก็มองคุณมามิด้วยความสงสัยแบบไร้อารมณ์ พร้อมกับบอกว่าอ้าวรอดมาแล้วทำไมไม่ดีใจล่ะ คุณมามิก็เลยบอกนะว่า ถ้าการที่ฉันรอดมันจะต้องเสียสละเพื่อนร่วมทีมทั้งสองคนไปแบบนี้นะฉันไม่ยอมหรอกนะ ถ้าชอบเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยช่อง sn_esuen เนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบายจ้า